เงินเดือนไม่ธรรมดา เปิดค่าเหนื่อยพี่ยุพี่เลี้ยงน้องไซลาส อยู่กับครอบครัวนี้สวยสดใสขึ้นมาก อีกหนึ่งดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก สำหรับดิว อริสรา แม้ว่าปัจจุบันเธอสร้างครอบครัวกับสามี เซบาสเตียน ลี และมีทายาท1 คน น้องไซลาส เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารัก และหากใครติดตามตั้งแต่เธอเพิ่งคลอดลูก จะเห็นว่าพี่เลี้ยงของน้องไซลาส นั่นก็คือพี่ยุ ล่าสุดเมื่อแม่ดิวเผยคลิป Introduce the Presenter of Baby Lu ดิว อริสรา New Brand ดิว อริสรา EP 72 มีบางช่วงบางตอนที่มีพี่ยุอยู่ด้วย ด้วยความน่ารักเป็นกันเองของแม่ดิว ไม่ถือตัว และหลายคนต่างชมความสวยของพี่ยุที่ดูสดใสขึ้นมาก ทำเอาแฟนคลับแห่ชมแม่ดิวจำนวนมาก ทั้งบอกว่าดูพี่ยุแกมีความสุขมากด้วยค่ะ พี่ยุอยู่กับแม่ดิวคือสดใสมากแบบคูณล้าน ดูดีขึ้น สวยขึ้นด้วย พี่ยุเนี่ยสายพี่เลี้ยงเด็กของแท้ พี่ยุสวยขึ้น เป็นต้น โดยก่อนหน้านี้ป๊อกและมากกี้ได้พูดผ่านรายการในช่อง YouTube ขอบคุณพี่ยุพี่เลี้ยงน้องมีย่าที่เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดจนตลอด 3 ปี ไม่ผิดหวังที่เลือกมาเลี้ยงลูกสาว ส่วนเหตุผลที่พี่ยุไม่ได้อยู่กับครอบครัวของตนเองแล้ว ไม่อยากลงรายละเอียด เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาและเรา แต่ยืนยันว่าจากกันด้วยดี วันสุดท้ายที่เขาไปก็ยังกอดลากันอยู่เลย ผูกพันกันมาก แต่ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันปกติ เราเองยังแนะนำให้เขาไปดูลูกของเพื่อนเราต่อด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาถนัดดูเด็กแรกเกิด ทั้งนี้ป๊อกและมากกี้ยังเคยตอบเรื่องเงินเดือนของพี่เลี้ยงเด็กๆ ไว้ในช่อง YouTube เช่นเดียวกัน พี่เลี้ยงแต่ละคนแล้วแต่เรท ประสบการณ์ของเขา ถ้าประสบการณ์น้อยหน่อย มาช่วยเลี้ยงเวลาแม่เหนื่อย ช่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มีประสบการณ์มาก ก็มีเงินเดือนเริ่มต้นหมื่นต้นๆ ยาวไปจนถึง 20,000 ปลายๆ 30,000 ก็มี แล้วแต่ประสบการณ์ และอาจจะมีจ่ายโอทีบ้าง ถ้าเป็นวันหยุดวันนักขัตฤกษ์